สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของหมอพรทิพย์ตอนนี้ก็กลับมาเกี่ยวกาวฮือฮาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอีกครั้งข่าวครับถามว่าเรื่องอะไรล่ะจ๊ะหลังจากที่หมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมได้มาเป็นสวต่างๆนานานั้นก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยสร้างความฉงนงนกลัวให้กับประชาชนในโซเชียลออนไลน์ถามเรื่องอะไรจ๊ะชัตเตอร์กดติดวิญญาณหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจครับท่านหลังจากหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมได้ทำการเปลี่ยนลุคนะเนี่ยหัวกระบาลหลายสีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทำเพื่ออะไรจ้าบอกยังไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้พรทิพย์เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่ไม่อาจแน่ใจโดยพรทิพย์ครับท่านรับบทนะเนี่ยเป็นช่างภาพอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตแห่ลั่นเว้ยเฮ้ยเป็นชัตเตอร์กดติดวิญญาณหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเก็บภาพเพื่อนสวก่อนอภิปรายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาเกลียวกราวอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในโลกโซเชียลออนไลน์ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านรู้แล้วว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของการหรือโละครับท่านสำหรับเรื่องอะไรจ้าคำสั่งคสชนะครับท่านผู้ชมของไอ้ตู่อันไตหรือว่าฮิตเลส่งเข้าประกวดนั้นโดยตอนนี้เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับท่านสั่งรื้อแล้วก็โละกรรมการยุคเศรษฐาไม่ใช่โอ้ยกูไปมั่วอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยกรรมการยุครัฐบาลไอ้ตู่อันไตนะครับท่านรวมถึงคสชอะไรประมาณนี้เร่งแก้กฎระเบียบหยุมหยิมครับท่านอ่าสารกรรมการหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดชุดของรัฐบาลไอ้ตู่อันไตนะเนี่ยชุดไหนควรโละก็โละโละแม่มันไปซะอ๋อเออยังไม่มีเออชุดไหนควรโละขีดเส้นส่งชื่อยี่สิบห้ากันยายนนี้สำหรับคำสั่งคสชอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจแล้วว่ะแล้วก็ลื้อคณะทำงานยุทธรัฐบาลไอ้ตู่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าไอ้คสชส้นตีส้นมืออะไรประมาณนี้ชุดที่ไม่จำเป็นอันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าเฮ้ยยกเลิกคำสั่งคสชนั้นเนี่ยเปิดทางประชาชนทำ ทุจริตเอ้ไม่ใช่ธุรกิจครับท่านกูไปอ่านผิดอีกแล้วได้ไงวะเนี่ยยึดรูปแบบรัฐสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มันโผล่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามใครจ้าตู่จตุพรนะเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้ใช้เวลาอ่านกันมาชั่วนาตาปีเป็นหมอเดาครับท่านทายผิดคิดมั่วสามครั้งรวดสี่ครั้งรวดกันเลยทีเดียวโอ้ยตายแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยคงจะต้องมุดรูแล้วนะครับท่านผู้ชมมุดรูไหนจ้ารูเดียวกับไอ้เทือกหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจเหมือนกันวันนี้ตู่จตุพรครับท่านโผล่มานะเนี่ยผวาเงินดิจิตอลผูกขาดแล้วก็โกงหนักกว่าจำนำข้าวเออไอ้วอนได้ไหมถามวอนอะไรวอนหาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดนะเนี่ยหวั่นเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเออจะทำประเทศไม่ดีนะครับท่านผู้ชมลั่นขออย่าทำได้ไหมเชื่อทุนผูกขาดตลาดเบ็ดเสร็จสุดท้ายโกงหนักกว่าจำนำข้าวอะไรประมาณนี้ว่าเป็นสิ่งที่ออกมาจากตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมเออใช่เฮ้ยตู่เนี่ยมึงบอกว่าจะออกมาเดินม็อบไม่ใช่เหรอวะเนี่ยถามม็อบอะไร ม็อบหลอมแหลมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากช่วงนาตาปีแม่มึงเอ้ยอายแทนเหลือเกินกันเลยทีเดียวช่วงปีสองปีก่อนนั้นเนี่ยจัดม็อบเว้ยเฮ้ยเนี่ยโอ้ยแล้วคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมเห่าทีเดียวหมาเนี่ยได้ยินไปแปดกิโลกว่าถามทำไมมันดังเออม็อบมันเงียบนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยไอ้ตัวอันไตเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมันจะลาออกแล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันยุบสภาแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าทายมั่วหัวมุดรูนะครับท่านผู้ชมก็ไร้ที่ยืนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็เลยอิดบีช่างกับมันไปก่อนไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับเรื่องนี้เออช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มีเรื่องราวจตุรงค์สันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์นะครับท่านผู้ชมเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยดลบันดาลให้ผมต้องมาเจอข่าวนี้โดยหลังจากเสรีวงษ์มณฑาครับท่านนักวิชาการ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะเนี่ยได้ออกมาฉานโยบายอย่างนั้นออกมาฉารัฐบาลอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไอ้พวกด้อมแดงไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยไม่รู้จักใฝ่หาความรู้อะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรโดยเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยโพชมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยตอบโต้อภิปรายแบบผู้ดีแต่มีบางสิ่งน่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมโดยเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยโพสต์เฟซบุ๊กเศรษฐาตอบโต้การอภิปรายแบบผู้ดีและแสดงความเป็นคนฉลาดได้ระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่นายเสรีห่วงอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวคือเป็นห่วงว่านายกจะเป็นตัวของตัวเองในการบริหารงานแค่ไหนอะไรประมาณนี้หวังว่าจะไม่ใช้ประชานิยมหาเสียงจนไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดจากประเทศชาตินะคะนะคะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผืนดีครับท่านเรื่องราวมันไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเชื่อถามทำไมจ้าไม่รู้เหมือนกันด้วยเฮ้ยงงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้แพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งนั้นตอนนี้ครับท่านโผล่กลับมาแล้วถามเรื่องอะไรเหรอจ้าหลังจากเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยนั่งประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ครับท่านซอฟต์พาวเวอร์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ซอฟต์แวร์แต่อย่างใดนะเนี่ยเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะจำผิดอีกเออไอซอฟต์แวร์นี้มาจากประยุทธ์ครับท่านส่วนซอฟต์พาวเวอร์อะไรประมาณนี้โดยเศรษฐาเคาะอุ๊งอิ๊งรองประธานลุยเฟ้นครอบครัวที่มีศักยภาพนะครับท่านผู้ชมอ๋อก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านพร้อมส่งเสริมอะไรประมาณนี้แล้วจะทำอย่างไรดีจ้าสำหรับบ้านหนูยังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมบ้านเราเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ค่อยมีถามมีอะไรมีแต่ซอฟต์แวร์หรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านอ่าก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนแต่ตอนนี้มาแล้วจ้าสำหรับใครจ้านักแต่งกรแต่งลูกบิดนะครับท่านผู้ชมคู่ฟัดคู่แค้นกับเจี๊ยบอมรัตน์โชติบำบิดกุลนะเนี่ยโดยอดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมหลังจากแต่งกรชั่วนาตาปีต่างๆนานานะเนี่ยโอ้ได้ซัดหลายอย่างกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้ซัดถึงเจี๊ยบอมรัตน์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเป็นวีรสถุนกุลสตรีอะไรประมาณนี้วันนี้เขากลับมาอีกแล้วครับท่านแต่วันนี้ไม่มีกรไม่มีลูกบิดแต่อย่างใดเศรษฐาลงนามอะไรกันวะเนี่ยตั้งคำสั่งไว้เฮ้ยเออคำสั่งตั้งวิปรัฐบาลนายอดิศรเพียงเกตครับท่านนั่งเป็นประธานนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนวิชุตวิสุทธิ์ชัยนรุนรองประธานคนที่หนึ่งครูมานิตสังพุ่มเป็นรองประธานคนที่สองอันนี้ก็ไม่น่าจะไอ้นั้นไม่ก็ท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นข่าวจริงเหรอว่าเนี่ยเซ็นให้อดิศรเพียงเกตนั่งเป็นประธานวิปรัฐบาลอะไรประมาณนี้เอออันนี้เป็นเทสมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องจริงครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้คือลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวโอ้ ถ้าเกิดไม่ซื้อนี่ก็จะไม่ได้กินนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดได้ซื้อนี่ก็จะได้กินโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบมีหลายหลากยกเว้นของที่ไม่มีทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนั่นเนี่ยเมื่อวานพูดราคาผิดไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต้องขออภัยขนุนทอดสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่านวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกท่านมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มีเรื่องคารากาซังนะครับหรือว่าจะไม่คารากาซังนั้นไม่อาจแน่ใจลีน่าจังครับท่าน top form อีกแล้วนะเนี่ยโผล่ชื่นชมท็อปนิวอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวลั่นเนี่ยท็อปนิวเรตติ้งดีเหลือเกินแล้วอะไรอีกจ้าอ่าโวว่าเนี่ยสลิมเงินเยอะเว้ยเฮ้ยไม่เหมือนติ่งส้มมีแต่เม้นด่าแล้วยังไงต่อแล้วก็ไม่ซื้อของนะครับท่านผู้ชมทำเอาบรรดาต่างๆนานานะเนี่ยโดนทัวร์ลงไปเล็กน้อยถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวถามสำหรับใครจ้าสำหรับลีน่าจังนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้นะเนี่ยเออกลุ่มที่ลีน่าจังไปชื่นชมนี่ก็แห่มาชื่นชมลีน่าจังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวลีน่าจังเป็นคนดีมากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้เบิกเนตรให้กับสังคมครับท่านกูไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เรื่องราวสถานการณ์บ้านเมืองนั้นก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้ตู่อันไตนั้นได้หลุดพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยเฮ้ยเราก็ยังปรับตัวไม่ค่อยถูกเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากตามฉาตามเช็ดมันมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเนิ่นนานเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดยจากไปแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นักร้องเสียงสะทุนนะครับท่านผู้ชมคนหน้าไม่มนคนหน้าก็เอ่อทรพีเนรคุณนั้นก็คือไอโบอีสานครับท่านตอนนี้ปิวหายอ้างว้างไปในสายลมแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากคนรักฮิตเลเว้ยเฮ้ยตบเท้านะเนี่ยให้กำลังใจประยุทธ์เว้ยเฮ้ยอำลาไอโบอีสานนักสาบานมืออาชีพขอศรัทธาจนกว่าตัวมันจะตายสิ้นลมหายใจไปจากโลกนี้อ่าโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ชาวเน็ตแห่ขุดไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมหลังจากแต่งเพลงแลมโบกตัญญูทักษิณแลมโบกตัญญูทักษิณขนาดเครื่องบินยังขี่ผ่านเลยไม่ใช่ผิดเพลงนะครับแต่งเพลงอวยทักษิณนะเนี่ยก็สร้างความสยองพองเกล้าให้กับชาวประชาต่างๆนานาถามทำไมจ้ามันแต่งเพลงให้ใครนั้นบรรลัยทุกลายนะครับท่านผู้ชมล่าสุดตอนนี้ไอ้ตู่อันไตก็มีซิงเกิลแล้วเว้ยเฮ้ยที่หนึ่งในใจเออที่หนึ่งในใจใครจ้าที่หนึ่งในใจนั้นเนี่ยของไอ้โบเสกสกลครับท่านวันนี้โดนขุดเว้ยเฮ้ยโดยไอ้โบฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยตอนนี้มึงเงียบหายไปเลยนะเนี่ยโดยไอ้โบโวนะเนี่ยฮะซัดเศรษฐาทวีสินให้ดูชะตากรรมทักษิณชินวัตรเป็นตัวอย่างไอ้โบเสกสกลครับท่านเตือนเศรษฐาทวีสินนะเนี่ยนายกรัฐมนตรีให้ดูชะตากรรมทักษิณไว้เป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้เอ้ยพร้อมเสลอโผเตือนนักธุรกิจจะมาบริหารประเทศให้ดูชะตากรรมยิ่งลักษณ์ทักษิณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลั่นว่าเนี่ยอืมก็อย่าไปอ่านแม่มันมากนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าโอ้ยอ่านแบบนี้ข่าวสกปรกปากนะครับท่านผู้ชมเออใช่เว้ยเฮ้ยนึกถึงไอ้โบ้นี่ก็ต้องนึกถึงเพื่อนซีของตัวมันเองด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าจะร้อนรนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเอ้ยนำโดยตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากลั่นว่าเนี่ยคนไทยจะมัวรอเฉยได้อย่างไรแบบนี้เนี่ยเราต้องไม่ยอมถามแล้วมึงจะทำอย่างไร เออคาดว่าจะเดินม็อบนะเนี่ยถ้าประชาชนอ่าไม่ไว้วางใจแล้วถ้าเกิดประชาชนไม่ออกมาล่ะจ๊ะเออตัวมันก็จะไม่เดินนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วฟังดอกแรกกระแทกมากลางกระบาลถามเรื่องอะไรจ๊ะนึกว่ามันจะจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมเราก็หวังอย่างนั้นนะเนี่ยแต่นึกไปนึกมาคงจะไม่มีคนถามทำไมมันเงียบนะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่มีมตินะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นดราม่าเหลือเกินกันเลยทีเดียวปมไหนจ๊ะปมที่กรมบัญชีกลางนั้นเนี่ยจะทำสอง option ไว้เฮ้ยจ่ายเงินเดือนข้าราชการหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยเดือนละสองครั้งหรือว่าเออเดือนละครั้งนะครับท่านผู้ชมเปิดให้เลือกได้ครับท่านและเป็นอย่างไรจ๊ะทัวร์ลงหนักไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยสำหรับเศรษฐาทวีสินโดยเศรษฐาทวีสินครับท่านไม่ท้อนั้นเนี่ยบอกเสียงชมก็มีแจงปมจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบหวังแก้ปัญหาชนชั้นผู้น้อยชักหน้าไม่ถึงหลังมอบกรมบัญชีกลางทำสอง option จ่ายเดือนละสองครั้งหรือว่าจ่ายเดือนละครั้งนะครับท่านผู้ชมก็มีชาวเน็ตนะเนี่ย inbox มาถามผมต่างๆนานากันเลยทีเดียวถามน้องหนูมีความคิดเห็นอย่างนี้เรื่องนี้บ้างไหมว่าสนใจเรื่องนี้บ้างไหมเออแล้วเป็นยังไงต่อวะเนี่ยกูจะไปยังไงดีวะเนี่ยไอเราก็ตอบไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติได้เป็นเดือนก็ดีแล้วถ้าเกิดสมมุติได้เป็นสองรอบต่อเดือนครั้งล่ะก็ดีแล้วถ้าเกิดไม่ได้ล่ะอันนั้นชิบหายนะครับท่านผู้ชมต้องรีบหางานทำอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวอ่าเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะวิจารณ์อะไรนะครับท่านผู้ชมไอเราก็ไม่รู้ว่าอืมไม่ได้รับเงินแบบนี้ด้วยครับท่านอ่าก็มีมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเชยเออใช่นึกขึ้นออกเฮ้ยถ้าเกิดสมมติย้อนไปสมัยที่ผมยังทำงานประจำอยู่นี่มันก็หมุนหน้าไม่ถึงหลังนะครับท่านผู้ชมบางก็เนี่ยต้องบากหน้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนายถามทำไมเนี่ยขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมเนี่ยรู้ไหมเป็นใครเนี่ยเพื่อนในโบ้นะเนี่ยตกลงเจ้านายไม่ให้เลยนะท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นที่โอ้สวรรค์พันพึงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวว่าเรื่องนี้เหมาะสมไหมหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่โฆษกรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมนายชัยวัชรงค์อะไรประมาณนี้ลั่นรัฐบาลนี้เป็นรัฐาธิปัตย์เว้ยเฮ้ยโดนทัวร์ลงอ่วมไม่หยุดยั้งโดยชัยวัชรงค์นั่งโฆษกรัฐบาลวันแรกลั่นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ประโยคพาอึ้งรัฐบาลนี้เป็นรัฐาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็โดนเสียงท้วงติงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากที่มีคำสั่งให้ทั้งกระทรวงทบวงกรมในอดีตที่รับคำสั่งหรือการรับอำนาจจากไอ้พวกคสชนะครับท่านผู้ชมแล้วยังต้องปฏิบัติการตามนั้นให้นำไปทบทวนว่าคำสั่งคสชอันไหนที่มันยังมีความจำเป็นต้องคงไว้หรือไม่หากไม่เสนอมาภายในวันที่เก้าตุลานี้ก็ให้ถือว่ายกเลิกเสียนะครับท่านผู้ชมบางช่วงตอนครับท่านมติรัฐมนตรีก็ยกเลิกได้นะเนี่ยอ่า ตอนนี้เป็นรัฐบาลรัฐาธิปัตย์ยกเลิกได้อยู่แล้วครับนะครับท่านผู้ชมเออเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรนะเนี่ยมีเสียงติติงมาอย่างโอ้ยทั่วทุกสารทิศกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ top form ตัวเอกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาถึงสองสมัยนั้นเนี่ยเล่นการเมืองมา ห้าสิบ หกสิบ ปี สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วเป็นอะไรต่อจ้าเออแล้วก็เป็นรองประธานเอ้ยไม่ใช่แล้วก็เป็นประธานสภาสองสมัยนะเนี่ยแล้วตอนมาเป็นนายกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีผลงานอะไรเด่นอะไรดังบ้างนะครับท่านผู้ชมนอกจากขออภัยนะครับผมยังไม่ได้รับรายงานแล้ววันนี้มาเกิดอะไรขึ้นจ้าเออรู้สึกว่าวันสองวันก่อนนี้นะครับท่านผู้ชมมีดโกนอ่านน้ำอาบน้ำผึ้งของนายชวนหลีกภัยนั้นดูเหมือนจะเป็นมีดโกนอาบสนิมขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วเฮ้ยเรียกชื่อนายกมันยังเรียกผิดเลยนะเนี่ยเฮ้ยเออเขาชื่อเศรษฐาเว้ยชวนแล้วมันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าเชษฐานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะกลัวไม่รู้ว่าเนี่ยว่าเศรษฐาเป็นพี่เลยต้องเรียกเชษฐาก็ไม่อาจแน่ใจอ่าชวนทวงถนนนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านนักวิชาการต่างๆนานานะเนี่ยชี้ชวนหลีกภัยตอนนี้โอ้ยมีดโกนเริ่มหมดอายุแล้วเว้ยเฮ้ยเต็มสิบไม่หักนักวิชาการแห่ชมเศรษฐาทวีสินต่อกลับหน้าชวนหลีกภัยพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมชี้ไม่ธรรมดาหวั่นใจแทนฝ่ายค้านอะไรทำนองนี้อันนี้ก็แจ้งมาจากมติชนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยชวนหลีกภัยมันก็ยังคงก้ามไม่เออเออใช่ก้าวข้ามไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับผีทักษิณอะไรประมาณนี้มีการโยงแม่มึงไปยังสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะเนี่ยทำไมเนี่ยเราขอเงินไม่ได้เงินมึงจะเอาไปทำหอกทำดาบอะไรไหวชวนอ่าจะเอาไปทำถนนนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาขอบคุณประยุทธ์อะไรต่างๆนานาทำนองนี้เราก็ทำข่าวนี้ไปนะครับท่านผู้ชมก็มีประชาชนบางส่วนนะเนี่ยบอกเว้ยเฮ้ยเนี่ยมันเป็นข่าวเก่าใช่ครับท่านแต่ไอชวนหลีกภัยนี่มันเอามาพูดใหม่นะครับท่านผู้ชมเลยเป็นข่าวใหม่ก็โอ้ยเห็นแล้วสมเพชแทนเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามสมเพชแทนตรงไหนจ้าเออตรงที่ว่าผ่านไปยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันยังหลอนไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านอ่าส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันอีกบ้างจ้าหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม การจัดตั้งนโยบายเอ้ยการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เศรษฐาทวีสินก็ได้ลงนามให้นายอดิศรเพียงเกตนั่งเป็นประธานวิปรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกตอนนี้รักษาการนะครับท่านผู้ชมได้มีการตั้งรักษาการราชการนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยโดยตั้งภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านอยู่เป็นรองนายกอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยรักษาราชการแทนนายกเว้ยเฮ้ยหากต้องไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยครม.มีมติมอบหมายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกแทนเศรษฐาทวีสินหากเจ้าตัวไม่อยู่แล้วก็พร้อมแต่งตั้งสองบิ๊กอดีตสมชคุมกลาโหมนะครับท่านผู้ชม ก็ต่างๆนานาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมึงจะทำอะไรต่อไปตอนนี้ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆตอนนี้มีกระแสเรียกร้องมาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวปมวิโรจน์ลักขณาอดิศรตอนนี้นะเนี่ยมันเป็นดราม่าไปทั่วออนไลน์กันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ได้มีการฉะรัฐบาลนะเนี่ยเนี่ยเอ่อฉะใครแล้ววะเดี๋ยวจะ คนที่ชื่อพัฒนาสัพพโสพรรคเพื่อไทยนั่นเนี่ยโดยพัฒนาครับท่านสสพรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่าเนี่ยผมให้เกียรติน้องๆนะอยากให้วิโรจน์ถอนคำพูดแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะวิโรจน์ก็สวนกลับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเรียกผมน้องได้อย่างไรผมไม่เคยมีพี่ชายที่มีสันดานแบบนี้อันนี้ก็เดือดนะครับท่านผู้ชมทำถึงหมออ้ำอีลาวัฒน์ครับท่านผู้เด้อเออใช่โดนสถาปนาเป็นนางแบกนายแบกเพื่อไทยนั่นเนี่ยได้ออกมาซัดด้วยเฮ้ยเก่งจริงๆครับปรบมือให้เลยประเทศเราต้องการฝ่ายค้านในสภาแบบนี้แหละกระแสได้เออสะใจได้กระแสสุดๆไปเลยครับขอให้เป็นฝ่ายค้านที่คอยดูแลผลประโยชน์ประเทศชาติตลอดปีตลอดไปทุกๆสมัยเลยนะครับเยี่ยมจริงๆไม่มีใครสันดานดีเท่าพวกคุณแล้วนับถือสุดๆนะเนี่ยขอเป็นด้อมคอยกรีดคอยกดไลค์เอ่อให้ฝ่ายค้านมืออาชีพตลอดอะไรประมาณนี้หลังจากที่ผมได้ไปส่องคอมเมนต์นะเนี่ยโอ้ยก็มีทั้งกระแสชื่นชมนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับกระแสทัวร์ลงยับพังคาบ้านหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้วน้องหนูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับเรื่องนี้มีมากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าโอ้ยผมยังไม่ค่อยถนัดนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้โดยหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยอยู่ๆก็นึกถึงประยุทธ์ขึ้นมาเลยเว้ยเฮ้ยโดยตัวไตไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยตอนนี้ปากผมไม่ค่อยจะสงบแล้วนะถามทำไมมันเงียบนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะหาเรื่องอะไรมาด่าดีครับท่านก็ต้องจับตามองรัฐบาลชุดนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอ่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดทำดีก็ชมทำไม่ดีก็ตามขยี้ตะบั้นอย่างไม่หยุดยั้งเอ้ยแต่เราก็ต้องไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าถ้าเขาทำดีก็เฉยๆไปครับท่านแล้วถ้าเกิดทำอะไรที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ล่ะจ้าอ่าเรื่องนี้ก็ตามสมควรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอามาห้ามหันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเออแต่ไม่ใช่ฝ่ายที่จะค้านไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ศิระเป็นอย่างไรเว้ยเฮ้ยหลังจากโดนศาลสั่งจำคุกนะเนี่ยอ้าประตูรอรับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันได้ประกันตัวหรือเปล่าหลังจากที่ไปหมิ่นเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมสร้างท่าเทียบเรืออะไรประมาณนี้สุดท้ายเว้ยเฮ้ยศาลสั่งตัดสินนั่นเนี่ยจำคุกแปดปีเอ้ไม่ใช่โอ้ยแปดปีนานไปครับท่านเดี๋ยวศิระทะลุเมนจะไปตายอยู่ในคุกซะก่อนโดนศาลตัดสินจำคุกแปดเดือนนั่นเนี่ยโดยตอนแรกเป็นหนึ่งปีเว้ยเฮ้ยสาเหตุเอ่อจำเลยให้การเป็นประโยชน์อยู่บ้างแล้วรอลงอาญาไหมไม่รอลงอาญาด้วยนะเนี่ยอันนี้ผมปวดใจเหลือเกินทำไมตอนศาลทำกับหมอเหรียญทองนั่นเนี่ยตัดสินจำคุกตั้งห้าปีหรือไม่นะครับต้องเติมไว้ก่อนเป็นไม้กันหมาเฮ้ยแต่ให้รอลงอาญาสองปีเหตุเพราะว่าหมอเหรียญทองเนี่ยเคยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาบ้างแล้วนายศิระล่ะทำไมไม่มีประโยคนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากโดนถอดถอนจากการเป็นสสไปชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมหมดสิทธิ์ลงเลือกตั้งตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวอ่าก็ได้โดนเรียกคืนเครื่องราชนะครับท่านผู้ชมทุกชั้นตากันเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ เจ เค เอ็น ครับท่านหลังจากที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ตอนนี้ก็โผล่จับมือกับท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้วันนี้นะเนี่ยผมได้เข้าไปสอดแนมเพื่อเฮ้ยในช่องบางช่องเห็นพนักงานท็อปนิวนะเนี่ยนำโดยนายกนกธีรัตน์อะไรพวกนี้ไม่รู้ว่ามีนางปองอัญชลีด้วยหรือเปล่าใส่เสื้อเป็นเบอร์สิบแปดนะครับท่านผู้ชม เจ เค เอ็น อะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปอ่ารู้สึกว่าจะทำการ จัดรายการร่วมกันอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ชาวสลิมทั้งหลายแหละสมหวังแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ได้ดูท็อปนิวแต่ในทางโทรทัศน์เอ้ไม่ใช่เออแต่ในทาง YouTube Facebook นะครับท่านผู้ชมหลังจากท็อปนิวได้ไปจัดช่องห้าแป๊บเดียวก็โดนตะเพิดออกมาเว้ยเฮ้ยไปจัดช่องนั้นช่องนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะเออสอได้ที่ลงแล้วนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมคำสรรเสริญจากลีน่าจังด้วยเว้ยเฮ้ยชื่นชมท็อปนิวเรตติ้งดีสลิมเงินเยอะนะเนี่ยซื้อของดีมากครับท่านใช่นึกขึ้นได้เมื่อวานผมเปิดไปเห็นนะเนี่ยนายนิพิษอินทรสมบัติครับท่านสอก็มีการดวลกับช่อพนิกาเว้ยเฮ้ยถามที่ไหนในรายการจอมขวัญนะก็เดิมท้ายนิพิษพังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมุติเป็นผมเป็นนายนิพิษนี่คงจะต้องมุดตุ่มนะก็ต้องไปเอาปี๊บจากศิระเจนจาคะใบนั้นเว้ยเฮ้ยที่มันจุดแล้วก็เออตีของร้องเป่านะครับดีใจเสรีพิสุทธิ์ลาออกนี้เอามาคุมหัวตัวเองถามเพราะอะไรจ้าโอ้ยเพราะว่าไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมใครยังไม่ได้ชมก็ไปติดตามย้อนหลังกันได้แต่ที่แน่ๆสนใจสินค้าไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอบคุณพี่ปิงปองด้วยนะครับที่สนับสนุนรายการเข้ามาจริงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม